สวัสดีครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาชมสวนทุเรียนนะครับ4ไร่1งาน พามาอยู่ที่ตำบลสองสลึงอำเภอแกลงนะครับตอนนี้ผมก็วิ่งอยู่บนถนนเส้นสุขุมวิทนะครับ เดี๋ยวเรามาชมทางเข้าทางออกสวนทุเรียนกันนะครับ เชิญรับชมคลิปได้เลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาถึงที่หน้าสวนแล้วนะครับ นี่ครับสวนก็จะติดถนนคอนกรีตเลยนะครับมีประตูรั้วให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพมุมสูงกันเลยนะครับ พาคุณผู้ชมมาชมพื้นที่ด้านล่างของตัวสวนบ้างนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าสวนนะครับ ก็จะติด กับถนนคอนกรีตเลยนะครับ มีประตูรั้วเปิดปิดให้นะครับ สามารถล็อกได้นะครับ เนื้อที่ของสวนทุเรียนนะครับก็4ไร่1งานนะครับ เปิดขายอยู่วันนี้นะครับ 6,200,000 บาทนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลสองสลึงนะอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับผม พื้นที่ในสวนก็จะมีทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะครับ อายุประมาณ 6-7 ปีนะครับ ก็สามารถให้ผลผลิตได้แล้วนะครับ 48 ต้นนะครับ แล้วก็จะมีทุเรียน 2 ปีนะครับ 76 ต้นนะฮะ ด้านข้างก็จะติดกับ เพื่อนบ้านนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ทุเรียนก็จะปลูกเป็นแนวสวยมากเลยครับ 4 แถวนะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟฟ้าน้ำประปา พร้อมแล้วนะครับ วางระบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะห่างจาก อำเภอแกลงนะครับ จังหวัดระยองก็ประมาณ 6-7 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากเซ็นทรัลนะครับ จังหวัดระยองก็ประมาณ 40 กิโลเมตรนะครับ วิวภูเขาด้านหน้าของแปลงนะครับ อันนี้จะเป็นบ้านพักในสวนนะครับ มีบ้านพักให้2หลังนะครับ ด้านทรงไทยนะครับ จากทางเข้ามานะครับ ปากสวนเข้ามาเนี่ยจะอยู่ประมาณกลางๆสวนนะครับ บ้านพัก แล้วก็มีบ้านปูน ชั้นเดียวนะครับสำหรับเก็บของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องฉีดยาแล้วก็ปุ๋ยนะครับ นี่ครับทุเรียนต้นสวยนะครับ ท้ายสวนก็จะเป็นทุเรียนอายุประมาณ2ปีนะครับ ที่ดินจะอยู่สูงนะครับ น้ำไม่เคยท่วมนะครับ สวนก็สะอาด ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ถ้าท่านสนใจก็จะ หาคนดูแลผมก็จะติดต่อหาให้ได้นะครับ ผู้ที่เป็นผู้ชำนาญการนะครับ เกี่ยวกับสวนทุเรียนโดยตรงเลยนะครับ บ่อน้ำก็ไม่เคยแห้งนะครับ น้ำมีใช้ตลอดปีนะครับ ขอบเขตก็จะติดกับ ป่าไผ่เมื่อกี้นะฮะ อันนี้จะเป็นวิวโดยรอบของแปลงนะครับ ใกล้ร้านสะดวกซื้อนะครับ ใกล้แหล่งชุมชนไม่เปลี่ยวนะครับ ที่แปลงนี้อยู่ใกล้วัดใกล้โรงเรียนนะครับ เดินทางสะดวกนะครับ บรรยากาศโดยรอบก็สวยนะครับ วิวสวยมากเลยครับ อากาศดีมาก เหมาะสำหรับ ข้าราชการวัยเกษียณนะครับ บ้านพักตากอากาศนะครับ บ้านพักยามเกษียณเพื่อนบ้านโดยรอบดีมากนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากเข้าชมสวนครับ ก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านบนได้เลยนะครับ สามารถนัดล่วงหน้าได้เลยนะครับ 1 วันนะครับ ทางผมยินดีพาชมพื้นที่นะครับ มีให้เลือกหลายแปลงนะครับ ถ้าแปลงนี้ยังไม่ถูกใจนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นด้านหลังของบ้านนะครับ ขอบคุณท่านที่รับชมมากเลยครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ